Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด วางสิ่งต่างๆไว้เป็นความลับ ต้องขอบคุณหยางฉีที่ขนสินค้าไปยังบ้านบวงสรวงเทพอย่างต่อเนื่องโชคชะตาของมันกำลังไต่ระดับอย่างรวดเร็วฝูงอสูรปีศาจถูกสร้างขึ้นพอวกมันแต่ละตัวเหมือนกองทหารทาสทั่วไปจำนวนมากที่รวมตัวกันพวกเขาร่วมมือกันสร้างกองทัพที่สามารถบดขยี้คู่ต่อสู้ที่บุกเข้ามาได้แทบทุกคนเมื่อใดก็ตามที่บ้านบวงสรวงเทพปะทะกับกองกำลังจากเต๋าแห่งปีศาจพวกเขาจะทำลายล้างพวกเขาอย่างแน่นอน พวกเขาทำลายนิกายปีศาจเต๋าทีละแห่งในบางครั้งผู้สังหารอย่างอมตะเข้าร่วมเมื่อปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตอยู่ในกองกำลังฝ่ายตรงข้ามและด้วยพลังสำรองที่เป็นความลับของนิกายผู้สังหารอย่างอมตะมักจะมีอำนาจเหนือกว่า เนื่องจากผู้สังหารอย่างอมตะมีความเป็นเทพแห่งราชาเขาสามารถเอาชนะปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตได้สามหรือสี่คนในเวลาเดียวกันแต่ด้วยเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมและกำลังสำรองที่เป็นความลับเขาสามารถต้านทานจำนวนที่มากกว่าได้ ในการต่อสู้ต่างๆเขาไม่เคยสามารถฆ่าปรมาจารย์ชั้นยอดที่แท้จริงจากเต๋าแห่งปีศาจได้แต่เขาก็สามารถสร้างความมีเกียรติให้กับบ้านบวงสรวงเทพได้ ทุกคนรู้ว่าบ้านบวงสรวงเทพมีปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตตอนนี้ใครบางคนที่สามารถยุ่งกับเทพเจ้าสูงสุดและนั่นช่วยเมื่อมันมาถึงการเพิ่มขึ้นของโชคชะตา มีแม้กระทั่งนิกายอื่นๆในระดับเดียวกับพวกเขาที่ดูเหมือนจะสนใจเข้าร่วมเป็นพันธมิตร ในภูมิภาคนี้ซึ่งมีอยู่นับแสนทวีปอำนาจหลักคือราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์แสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์พันธมิตรเต่าแห่งปิ่งปาพันธมิตรแห่งเทพชั่วร้ายและพันธมิตรแห่งสำนักยุทธสำหรับกลุ่มต่างๆเช่นบ้านบวงสรวงเทพมีหลายพันกลุ่มซึ่งรวมถึงนิกายชอบธรรมนิกายปีศาจและนิกายชั่วร้ายมีกลุ่มทุกประเภท นอกเหนือจากห้านิกายหลักแล้วยังมีกลุ่มระดับแรกบางกลุ่มที่มีเทพที่สมบูรณ์แบบหลายองค์เป็นหัวหน้าผู้อาวุโสหรือบางทีอาจมีพลังสำรองลับที่ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งในระดับที่ใกล้เคียงกัน แต่ไม่มีปรมาจารย์ไร้ขอบเขต ดังนั้นความจริงที่ว่าบ้านบวงสรวงเทพได้รับปรมาจารย์เช่นนี้ทำให้สมดุลของอำนาจหยุดชะงัก ยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์ที่ไม่มีขอบเขตยังเหมือนกับเทพเจ้าสูงสุดขั้นต้นหลายๆคนที่ทำงานด้วยกันมันเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆหน่วยงานชั้นนำในราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์และแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างก็กำลังเข้าร่วมบ้านบวงสรวงเทพในขณะนี้ มีแม้กระทั่งหัวหน้าผู้อาวุโสจากราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ที่สนใจที่จะเข้าไปยุ่งโดยตรงกับบ้านบวงสรวงเทพยกเว้นว่าพวกเขาถูกขัดขวางโดยสหัสวสนิรันดร์เขาต้องการให้บ้านบวงสรวงเทพเติบโตขึ้นเรื่อยๆดังนั้นราชาทหารที่นับถือศาสนาพุทธของเขาจะได้รับประโยชน์จากโชคชะตาของมันการแทรกแซงใดๆในความพยายามนั้นจะส่งผลเสียต่อเขา ดังนั้นเขาจึงไม่อนุญาต และแม้ว่าจะไม่มีใครบอกได้ว่าจงใจหรือไม่ก็ตามแต่หยกน้ำแข็งก็มอบพลังให้กับร่างโคลนของหยางฉีมากขึ้นซึ่งทำให้สหัสวสนิรันดร์ได้รับประโยชน์จากชะตากรรมของนิกายได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสหัสวสนิรันดร์จะไม่ยอมให้ใครมายุ่งกับบ้านบวงสรวงเทพ ดังนั้นวันจึงกลายเป็นสัปดาห์และสัปดาห์จึงกลายเป็นทั้งเดือนที่ล่วงเลยไป ในบทบาทของเขาในฐานะปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตหยางฉียังคงทำธุรกิจกับราชวงศ์เทวาและส่งทรัพยากรกลับบ้านเขายังทำงานเกี่ยวกับการเพาะปลูกของเขาทุกครั้งที่เจ้าวิหารเห็นปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเขาจะรู้สึกได้ว่าทักษะพลังปราณของเขาพัฒนาขึ้น เขาแอบประหลาดใจกับสิ่งนี้ เจ้าวิหารข้ามาที่นี่เพื่อชำระล้างบาปกับเทพเทวาอีกครั้ง หกเดือนต่อมาหยางฉีได้รวบรวมทรัพยากรมากมายกลับไปที่บ้านบวงสรวงเทพซึ่งเพื่อนและครอบครัวของเขาทุกคนมีความก้าวหน้าอย่างมากถึงเวลารับล้างบาปอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเรื่องที่ง่ายกว่ามากหยางฉีส่งมอบศิลาเทพที่มีระดับสมบูรณ์แบบหนึ่งร้อยก้อนและรับล้างบาป ครั้งนี้ปรมาจารย์เทวาไม่ได้ทำอะไรเป็นการส่วนตัวและหยางฉีก็ไม่เห็นเขาด้วยซ้ำมีเพียงศิษย์ฝึกหัดทั้งเก้าคนเท่านั้นที่จัดการเรื่องนี้ หยางฉีรับพลังแห่งล้างบาปและมอบทั้งหมดให้กับหยกน้ำแข็งเช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว ฐานการบ่มเพาะของหยกน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่โชคไม่ดีที่เธอยังไม่สามารถก้าวเข้าสู่ระดับไร้ขอบเขตได้เธอต้องการความรู้แจ้งเพิ่มเติม แต่หยางฉีไม่หยุดที่จริงผ่านไปอีกเดือนหนึ่งเขาก็ไปรับล้างบาปอีกครั้ง ความว่างเปล่าที่ภาคภูมิใจจากตระกูลที่ภาคภูมิใจได้รับล้างบาปสิบครั้งจากนั้นเขาก็มาถึงระดับไร้ขอบเขตเท่าที่เกี่ยวข้องกับหยางฉีการล้างบาป สองถึงสาม ครั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่ สองปีผ่านไปอย่างช้าๆแต่แน่นอน ในช่วงเวลานั้นหยางฉีซื้อการล้างบาปสิบห้าครั้งนอกจากนี้เขายังจะซื้อสิ่งของเพิ่มเติมซึ่งทั้งหมดนี้เขาส่งกลับไปยังบ้านบวงสรวงเทพซึ่งมีสินค้าคงคลังมากมายถึงระดับภูเขา หยกน้ำแข็งได้รับประโยชน์จากพลังของการล้างบาปสิบห้าครั้งและยังส่งเสริมการต่อสู้ของเธออีกด้วย เมื่อพิจารณาถึงงานยุ่งของเธอแล้วผู้สังหารอย่างอมตะก็ดูแลเรื่องประจำวันพร้อมกับร่างโคลนที่หยางฉีทิ้งไว้เบื้องหลัง ล้างบาปสิบห้าครั้งเป็นจำนวนที่เหลือเชื่อโดยพื้นฐานแล้วมันเหมือนกับพิธีของเสียงอัคคีคิมหันสิบห้าพิธีหยางฉีเตือนลมด้วยความพยายามที่จะทำให้หยกน้ำแข็งเข้าสู่ระดับไม่มีขอบเขต ด้วยทรัพยากรทั้งหมดที่พวกเขามีเหลืออยู่เพื่อนและครอบครัวของหยางฉีก็ก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสุดแห่งเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกันไปหยินพี่สาวเสวียจางหยูฟางและคนอื่นๆเช่นพวกเขาล้วนเป็นเทพเจ้าสูงสุดท้ายที่สุดพวกเขาสามารถเข้าไปในเรือลาดตระเวนอารยธรรมเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีแห่งการบ่มเพาะจากนั้นจึงออกมาพร้อมกับพลังชีวิตและยีนที่เปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์และความเป็นพระเจ้าของพวกเขาก็ถูกสร้างขึ้นใหม่แม้แต่คนโง่ที่ได้ประโยชน์ในทางนั้นก็ยังก้าวหน้าได้ เนื่องจากคนเหล่านี้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งด้วยความช่วยเหลือของหยางฉีแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้หลายร้อยคนในระดับเดียวกันคนเหล่านั้นทั้งหมดจะถูกสังหาร พวกเขาไม่สามารถจัดการกับปรมาจารย์ไร้ขอบเขตได้แต่ภายใต้ระดับนั้นพวกเขาแทบจะอยู่ยงคงกระพันและถ้าพวกเขาพบใครสักคนในระดับไม่มีขอบเขตตอนต้นพวกเขาสามารถปลดปล่อยฝูงทหารทาสของพวกเขาให้รอดพ้นจากความขัดแย้งได้ ในช่วงสองปีที่หยางชีอยู่ในราชวงศ์เทวาอำนาจและชะตากรรมของบ้านบวงสรวงเทพนั้นยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนเป็นร้อยเท่าในสายตาของสหัสวสนิรันดร์นิกายเป็นเหมือนทะเลไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดในความเป็นจริง มันมาถึงจุดที่เขาสงสัยว่าเขาจะสามารถควบคุมมันได้หรือไม่ แม้ว่าราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์จะระดมพลพวกเขาอาจได้รับบาดเจ็บถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากพวกเขาบุกเข้ามา ในขณะเดียวกันหยกน้ำแข็งก็อยู่ในช่วงบ่มเพาะพลังมีแสงพร่างพรายส่องลงมารอบตัวเธอเมื่อถึงจุดหนึ่งในที่สุดเธอก็เห็นพันธนาการภายในหัวใจและจิตวิญญาณของเธอซึ่งหมายความว่าตอนนี้เธอสามารถเข้าใจในระดับไร้ขอบเขตได้แล้วเธอรู้สึกเหมือนถูกล่ามโซ่มังกรและถ้าเธอทำได้เพียงทะลวงโซ่ตรวนที่พันธนาการเธอไว้เธอก็จะบินไปสู่สวรรค์ชั้นสูงสุดได้ เยี่ยมมากเธอคิดในที่สุดข้าก็มาถึงจุดเชื่อมต่อการบ่มเพาะที่สำคัญอีกครึ่งก้าวข้าจะทะลวงโซ่ตรวนเพื่อกลายเป็นผู้ไร้ขอบเขต เพียงเพราะบางคนเป็นเทพที่สมบูรณ์แบบกับเจตจำนงมาบรรจบกันเทพสูงสุดไม่ได้หมายความว่าพวกเขาสามารถทะลวงไปสู่ระดับไม่มีขอบเขตได้ความก้าวหน้านั้นต้องการขุมกำลังมหาศาล เช่นเดียวกับสถานการณ์ที่เหมาะสมผู้สังหารอย่างอมตะได้รับประโยชน์จากการเสียสละของเสียงอัคคีคิมหันและยาลูกกรแห่งปัญญาและความรู้แต่ก็ยังไม่สามารถทะลวงได้เขาต้องการความช่วยเหลือจากราชาผู้สังหารอมตะในช่วงเวลาวิกฤตเพื่อทำเช่นนั้น แต่หยกน้ำแข็งซึ่งได้รับผลประโยชน์จากเทวาล้างบาปสิบห้าครั้งก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว มันเป็นตำแหน่งที่หายาก ท้ายที่สุดแล้วในบรรดาเทพที่สมบูรณ์แบบจำนวนนับไม่ถ้วนในโลกของเทพเจ้ามีเพียงหนึ่งในล้านล้านเท่านั้นที่จะสามารถฝึกฝนจนถึงจุดนี้ได้ หยางชีรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหยกน้ำแข็ง ในที่สุดเธอก็พร้อมเขาคิดขณะลุกขึ้นยืนอีกสักหน่อยแล้วเธอจะทะลุทะลวงเธอต้องการเพียงสถานการณ์ที่เหมาะสมและทรัพยากรเท่านั้นอีกไม่นานข้าสามารถไปยังขั้นตอนต่อไปของแผนของข้าได้ถึงเวลาดูว่าข้าจะซื้อหยกมหาตามาชิ้นนั้นได้หรือไม่ บูม เกาะเสื้อคลุมโลหิตสันสถานขณะที่เจตจำนงไร้ขอบเขตกระหึ่มออกมาราวกับคลื่นโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ที่ครอบงำเป็นการประกาศอย่างชัดเจนต่อทุกคนในโลกว่าปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตได้มาถึงระดับไร้ขอบเขตแล้ว แน่นอนว่าหยางฉีเป็นเพียงการเปิดเผยธรรมชาติที่แท้จริงของฐานการฝึกฝนของเขา หลังจากบรรลุการพัฒนาเขาก็บินกลับไปยังราชวงศ์เทวาและไม่นานก็กลับมาที่เจ้าวิหาร สายตาของปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตคนใหม่ค่อนข้างตกใจปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเจ้าทะลวงผ่านแล้วเจ้ามาถึงระดับไร้ขอบเขตแล้ว ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณสมาคมเทวาของเจ้าหยางฉีตอบด้วยล้างบาปสิบห้าครั้งข้ามีพลังมากพอที่จะดูดซึมเมล็ดปีศาจของแม่ทัพปีศาจคนที่สองเมล็ดพืชงอกออกมาและมันช่วยให้ข้าทะลวงโซ่ตรวนทั้งหมดเพื่อไปสู่ระดับไร้ขอบเขต ท่านมีความก้าวหน้าที่น่าทึ่งจริงๆท่านปรมาจารย์เจ้าวิหารไม่มีทางเลือกนอกจากสรรเสริญปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตที่เพิ่งยกระดับใหม่อย่างไรก็ตามดวงตาของเขายังคงฉายแววท้าทายความอิจฉาและความเกลียดชัง ข้ามาที่นี่เพื่อซื้อของเพิ่มเติมหยางชีกล่าวรวมทั้งหยกมหาตามะชิ้นนั้นด้วยหลังจากไปถึงระดับไร้ขอบเขตข้าได้เปิดขุมสมบัติของแม่ทัพปีศาจที่สองอย่างเต็มที่ ตอนนี้ข้าสามารถเข้าถึงความมั่งคั่งอันเหลือเชื่อรวมถึงศิลาเทพที่สมบูรณ์แบบที่ข้าต้องการซื้อหยกก้อนนั้นอีกไม่นานข้าจะไปให้ไกลจากราชวงศ์เทวาและสร้างอาณาจักรของข้าเอง ข้าจะสร้างองค์กรที่น่าทึ่งเพื่อให้คงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานและนั่นคือเหตุผลที่ข้าต้องการทรัพยากรมากมายนี่คือรายการสิ่งที่ข้าต้องการ เขาโบกมือและส่งหนังสือสีเลือดออกไป เจ้าวิหารหยิบหนังสือขึ้นมาดูและพบว่ามีทรัพยากรมากกว่าที่หยางฉีซื้อมาถึงจุดนี้ถึงสิบเท่าเขาแสดงสีหน้าดีใจอย่างหนึ่งว่านี่จะต้องมีราคาอย่างน้อยหนึ่งหมื่นของศิลาเทพแบบเดียวกับเมื่ออก่อนข้าไม่มีอำนาจที่จะลงนามข้อตกลงเช่นนี้ข้าต้องรายงานเรื่องนี้ให้ผู้บังคับบัญชาทราบกรุณารอที่นี่ข้าต้องถามถ้าพิจารณาว่าเจ้าใช้ศิลาเทพเจ้าไปแล้วสี่หรือห้าพันก้อนเจ้าจะซื้อทรัพยากรทั้งหมดนี้ให้ใครได้บ้างไม่สามารถเป็นของเจ้าคนเดียวได้ นั่นคือธุรกิจของข้าหยางฉีกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ลึกลับกรุณาถามคำถามของเจ้าให้น้อยที่สุดเจ้าวิหาร ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง การซื้อหยกมหาตามะ ไม่ใช่เรื่องที่น่าสงสัยแต่อย่างใดที่หยางฉีได้ซื้อทรัพยากรจำนวนมากแต่ไม่ได้ใช้มันเพื่อขยายนิกายของเขา ท้ายที่สุดมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะซื้อสินค้าในที่เดียวแล้วขายที่อื่นเพื่อทำกำไรและถ้าเขาใช้ทรัพยากรเหล่านั้นเพื่อพัฒนาเกาะเสื้อคลุมโลหิตอย่างรวดเร็วมันคงจะดึงดูดความสนใจที่ไม่ต้องการได้มาก ตอนนี้ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเป็นปรมาจารย์ไร้ขอบเขตแล้วเขาจะต้องจัดการกับตัวละครชั่วร้ายอื่นๆในระดับของเขาเอง ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่เขาต้องการทรัพยากรที่ล้นคลัง แน่นอนว่าหยางฉีกำลังวางแผนสำหรับทรัพยากรบางส่วนเพื่อไปที่เสียงอัคคีคิมหันและน้ำแข็งวารีคิมหันเขาต้องการให้พวกเขาปรับปรุงแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์และโดยขยายชะตากรรมของมันออกไป ต้องขอบคุณทรัพยากรที่หยางฉีได้ส่งกลับไปแล้วแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าฟื้นตัวแล้วและกลับมามีพลังในระดับเดิมเสียงอัคคีคิมหันและน้ำแข็งอัคคีคิมหันก็มีความคืบหน้าเช่นกันและใกล้จะถึงระดับไม่มีขอบเขตแล้วแน่นอนว่าหยางฉีต้องการมุ่งเน้นไปที่หยกน้ำแข็งเป็นอันดับแรก หยางฉีใช้ศิลาเทพเจ้ามากมายจนแม้แต่เทพสูงสุดสิบองค์ก็ไม่สามารถเทียบได้กับระดับความมั่งคั่งของเขาเห็นได้ชัดว่าเขามีแผนใหญ่ ข้าเข้าใจปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตตราบใดที่เจ้าเต็มใจทำธุรกิจสมาคมเทวายินดีให้บริการตอนนี้ข้าต้องออกไปจัดการเรื่องพวกนี้ก่อนในระหว่างนี้เจ้าพักผ่อนที่นี่ อันหนึ่งสมาคมเทวามอบส่วนลดที่ดีกว่าให้กับปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตตอนนี้เจ้าคือลูกค้าคนสำคัญของเราอย่างแท้จริงสตรีทั้งหลายเข้าเฝ้าประมุขในขณะที่ข้าไปจัดการธุระ แม่นางอาเหลียนคนสวยได้พาสาวงามคนอื่นๆมาร่วมด้วยซึ่งเต้นรำและร้องเพลงในขณะที่หยางฉีเลี้ยงฉลองด้วยความยินดี แน่นอนมันเป็นการกระทำของหยางฉีรอยยิ้มของเขาดูเสแสร้งและแท้จริงแล้วเขาใช้ตัวตนของเขาในฐานะผู้ไร้พรหมลิขิตเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขาในขณะที่เขารอหยกมหาตามะ ขณะที่เขาดูการแสดงของสาวงามเขารออย่างอดทนสร้างความคาดหวังว่าเขาจะทำอย่างไรเมื่อเขาได้หยกชิ้นต่อไป ผู้อาวุโสสูงสุดอาเหลียนพูดอย่างเจ้าชู้ตอนนี้เจ้าอยู่ในระดับไร้ขอบเขตแล้วเจ้าเป็นปรมาจารย์ที่อยู่ยงคงกระพันจริงๆข้าหวังว่าเจ้าจะทำธุรกิจกับเราต่อไป ก็เป็นอันได้รับแล้วเขาตอบเจ้าเข้าใจแล้วตอนนี้ข้ามีขุมสมบัติของแม่ทัพปีศาจที่สองแล้วข้าไม่สามารถใช้จ่ายสลักเทพทั้งหมดแม้ว่าข้าจะพยายามและศิลาเทพระดับที่สมบูรณ์แบบของข้าจะไม่มีวันหมด ต่อจากนี้ไปเราสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้มากมายและข้าจะบอกทุกคนว่าเจ้าดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงงอของเจ้าได้อย่างไรด้วยศิลาเทพเพียวเพียงเจ้าสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่นี่แม้แต่หยกมหาตามะสักชิ้นข้าแค่หวังว่าข้าจะสามารถใช้พระสูตรของแม่ทัพมารที่สองเพื่อไขความลับของมันได้ โอ้อย่างไรก็ตามท่านประมุขท่านจะทำอย่างไรกับสมบัติมูลค่าหนึ่งหมื่นศิลาเทพที่ท่านซื้อเจ้าจะขายต่อทั้งหมดหรือไม่อ้ออีกอย่างผู้หญิงในระดับพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบเหล่านี้เป็นที่สนใจของเจ้าบ้างไหมและเจ้าต้องการหนึ่งในนั้นหรือไม่ข้าจำได้ว่าได้ยินข่าวลือว่าเจ้าชอบดื่มเลือดผู้หญิงแบบนี้ ตอนนี้ข้ามีเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตแล้วข้าได้รับความรู้แจ้งมากขึ้นและข้าก็ตระหนักว่าเต่าที่โหดร้ายของปีศาจที่ข้าติดตามในอดีตนั้นแท้จริงแล้วเป็นระดับที่สามโดยสมบูรณ์ ก้าวต่อไปข้าจะเปลี่ยนวิถีชั่วของข้าและเดินตามเส้นทางดั้งเดิมนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการสร้างกลุ่มเสื้อคลุมโลหิตของข้าในที่สุดข้าก็จะบังคับสาวกทุกคนให้เปลี่ยนวิถีทางด้วยเช่นกัน อะไรเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรออาเหลียนรู้สึกตกใจอย่างเห็นได้ชัดที่ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตนี้เปลี่ยนไปมากเพียงใด อย่างไรก็ตามไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจมากนักการเข้าถึงระดับไม่มีขอบเขตเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากบางครั้งปรมาจารย์ที่เดินบนเส้นทางที่ชอบธรรมจะแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดสังหารในที่สุดและในบางครั้งปรมาจารย์จากเต๋าแห่งปีศาจจะพลิกโฉมหน้าใหม่ทิ้งอาวุธของพวกเขาและกลายเป็นพุทธะ หลายคนคงจะดีใจที่ได้ยินว่าปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเลือกที่จะเป็นคนชอบธรรม ไม่กี่ชั่วยามต่อมาหยางฉีก็ลุกขึ้นยืนในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ภายในคฤหาสน์ของเจ้าวิหาร เป็นเทพสูงสุดผู้ยิ่งใหญ่หยางฉีคิดและเขาสงสัยว่าจะเป็นใครได้ ครู่ต่อมาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นเป็นหญิงสาวที่อายุไม่เกิน สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีการแสดงออกของเธอดูคุกคามโดยไม่ได้โกรธและออร่าของเธอก็น่ากลัวมากเห็นได้ชัดว่านางเป็นพียงเทพสูงสุดขั้นต้นแต่กระนั้นนางก็ยังเป็นเทพสูงสุดแม้จะอยู่ในระดับของเทพสูงสุดมันก็ทรงพลังและมีอิทธิพลอย่างเหลือเชื่อ ขอแสดงความนับถือปรมาจารย์หยินซิ่วทุกคนกล่าวพร้อมกับคุกเข่าลงด้วยความเคารพผู้หญิงคนนี้มีความสำคัญมากในราชวงศ์เทวา เจ้าคือปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตหญิงสาวกล่าวขณะบัลลังก์ปรากฏขึ้นและเธอนั่งลงบนนั้น ใช่หยางฉีพูดพร้อมกับพยักหน้าตอนนี้ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเป็นปรมาจารย์ไร้ขอบเขตเขามีสถานะที่สูงกว่ามาก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องโค้งคำนับและทำความเคารพเจ้ามาที่นี่เพื่อคุยธุรกิจหรือไม่ ถูกต้องแล้วเธอตอบตอนนี้เจ้าอยู่ในระดับไม่มีขอบเขตเจ้าเป็นคนที่สำคัญมาก ดังนั้นเจ้าจึงมีคุณสมบัติที่จะคุยกับข้าข้าจะไม่อ้อมค้อมข้ามีชิ้นส่วนของหยกมหาตามะที่เจ้าต้องการซื้อเจ้าจะต้องเสียค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ศิลาเทพระดับที่สมบูรณ์แบบส่งมอบศิลาเทพและหยกนี้จะเป็นของเจ้า อะไรนะเจ้ามีมันอยู่กับเจ้าอย่างนั้นหรือ หยางฉีไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องจะง่ายขนาดนี้อย่างไรก็ตามมีข้อเสียอย่างมากเขาไม่รู้สึกถึงความผันผวนใดๆของหยกมหาตามะที่มาจากปรมาจารย์หยินซิ่วผู้นี้นั่นหมายความว่าเธอไม่ได้มีมันอยู่ในตัวเธอจริงๆหรือเธอกำลังใช้เวทมนต์บางอย่างเพื่อผนึกมันไว้ ข้ามีศิลาเทพที่สมบูรณ์แบบ หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนที่นี่เจ้าสามารถนับได้หากต้องการเขามอบถุงสมบัติวิเศษที่เต็มไปด้วยศิลาเทพสำหรับตอนนี้เขาไม่ได้กังวลว่าเธอจะกลับคำถ้าเธอเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบเป็นไปได้ว่าเธออาจจะกำลังคิดที่จะหลอกลวงเขาแต่เขามีเจตจำนงไร้ขอบเขตมาบรรจบกันซึ่งจะทำให้ยากมากนอกจากนี้เขายังสามารถแพร่ข่าวออกไปว่าราชวงศ์เทวาโกงผู้คนซึ่งจะทำลายชื่อเสียงของพวกเขาอย่างมาก หลังจากนับหินทวยเทพปรมาจารย์หยินซิ่วเงยหน้าขึ้นและพูดว่าใช่มี หนึ่งพันห้าร้อย ยอดเยี่ยมในเมื่อเจ้าได้ชำระราคาของแล้วนี่คือหยกมหาตามะ เธอหยิบกล่องที่บรรจุสิ่งของสองชิ้นอันหนึ่งคือลูกแก้วสีทองที่เป็นอาณาจักรเทพขนาดเล็กซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรที่เขาร้องขอก่อนหน้านี้อีกชิ้นเป็นหยกที่ผนึกด้วยยันกระดาษหยกไม่มีความผันผวนใดๆเลย ดูเหมือนหยกมหาตามะเขาคิดแต่ดูเหมือนว่าจะถูกผนึกไว้อย่างสมบูรณ์จนกว่าข้าจะได้จับมันข้าจะไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันเป็นของจริงหรือไม่ จริงหรือเปล่าเขาถามโดยมองตรงไปที่ปรมาจารย์หยินซิ่ว สมาคมเทวาไม่ขายของปลอมเธอตอบแต่เมื่อพิจารณาว่าเจ้าไม่เคยเห็นหยกมหาตามะสักชิ้นจึงไม่มีทางที่เจ้าจะสามารถบอกได้ว่าหยกแท้หรือไม่เพียงแค่ดูเท่านั้นเจ้าไม่มีเทคนิคในการประเมินหรือไม่หากเจ้ามีความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของแม่ทัพมารที่สองเช่นเดียวกับเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตเจ้าย่อมรู้ถึงความลับที่ลึกซึ้งในเรื่องนี้ หยกมหาตมะได้ผ่านมือของปรมาจารย์จำนวนมากตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่น่าเศร้าที่มันไม่เคยอยู่ในมือของปรมาจารย์ที่แท้จริงจากเต๋าของปีศาจไม่ว่าในกรณีใดใช้ค่ารู้วิธีประเมิน เมื่อนำหยกชิ้นนั้นมาไว้ในมือเขาก็สามารถยืนยันได้ว่ามันถูกผนึกอย่างแน่นหนาจริงๆอย่างไรก็ตามมันถูกผนึกไว้ในลักษณะที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถระบุเทคนิคเฉพาะได้และแม้แต่เทพเจ้าสูงสุดก็ยังไม่สามารถทำลายผนึกนั้นได้ ดังนั้นไม่มีใครที่ซื้อหยกจะสามารถใช้มันได้ จากสิ่งที่หยางฉีสามารถสัมผัสได้ไม่เพียงแต่ผนึกทำให้หยกไม่สามารถเข้าถึงได้เท่านั้นแต่ยังมีพลังมหาศาลจนใครก็ตามที่วางไว้สามารถใช้มันเพื่อดึงหยกกลับคืนมาได้ด้วยความคิด ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเต็มใจที่จะขายมันบางทีผู้นำของราชวงศ์เทวาอาจสนใจที่จะเห็นว่าหยางฉีมีความสามารถอะไร ถ้าเขามีวิธีที่จะไขความลับของหยกได้จริงๆพวกเขาก็จะสามารถใช้ผนึกเพื่อเอามันกลับมาได้ทันที ดูแลหยกนั่นด้วยปรมาจารย์หยินซิ่วพูดอย่างเย็นชาธุรกิจของเราจบลงที่นี่หากเจ้าพบว่าเจ้าไม่สามารถทำอะไรกับหยกมหาตามะเจ้าสามารถขายคืนให้เราได้ครึ่งงอหนึ่งของราคาที่เจ้าจ่ายไปเข้าใจไหมนั่นเป็นกฎที่มีมาอย่างยาวนานของสมาคมเทวาและเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เราจ่ายเพียงร้อยละห้าสิบของผลตอบแทน ข้ารู้แล้วไม่ต้องกังวลแม้ว่าเทพองค์อื่นๆจากเต๋าแห่งปีศาจจะไม่เคยประสบความสำเร็จในการไขความลับของมัน แต่ข้าจะทำและตอนนี้ข้าจะออกไปแล้ว ยกโทษให้ข้าที่ไม่ได้พาเจ้าออกไปปรมาจารย์หยินซิ่วกล่าว หยางชีหันหลังกลับและหายตัวไป หลังจากที่เขาไปแล้วเจ้าวิหารก็เดินเข้ามาและพูดว่าหัวหน้าเผ่าเจ้าจะปล่อยให้เขาเอาหยกมหาตามาชิ้นนั้นไปจริงๆหรือมันอยู่ในระดับเดียวกับผนึกกองทัพเทพและเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาสามารถรักษามันให้ปลอดภัยได้ ไม่ต้องกังวลปรมาจารย์เทวาเองประทับตราไว้ เขาสามารถเรียกมันกลับมาได้ด้วยความคิดเพียงใดก็ตามเมื่อต้องการและพวกเราผู้นำต้องการที่จะเห็นสิ่งที่ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตนี้มีความสามารถใครจะรู้อาจมีผลกำไรมากขึ้นจากทั้งหมดนี้ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ